นี่วิษณุฉันเอาของเล่นใหม่มาฝากนายด้วยนะนี่เอาไปเลย
ดีจังเลยพี่อนุรักษ์ขอบคุณนะขอบคุณมากเลย
ไม่เป็นไร นี่ของพ่อนะครับ ขอมือหน่อย
อืม อืม
ชอบไหมครับ
อืมมันสวยมากเลย
ขอบคุณครับ
อนุรักษ์หลานกลับมาล่วงหน้า2 วันแบบนี้เราก็ดีใจมากแล้ว
ย่าผมอยากเซอร์ไพรส์ทุกคนนะแต่ผมกลับเซอร์ไพรส์ซะเอง ผมคิดว่าพ่อกับแม่จะดีใจที่ได้เจอหน้าผมซะอีกนะ
อืม
แต่พวกเขากลับทะเลาะกันน่ะ อ่ะนี่ของลุงครับ
เออ
เราไปสิ
<laughs> อืม อนุรักษ์ ฟังพ่อนะ การแต่งงานของลูกเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเรา
จะให้เขาแต่งงานไปทำไมกันล่ะ ถ้ามันไม่ได้ผลประโยชน์อะไร
การแต่งงานมันไม่เกี่ยวกับเงินเลยนะ มันเกี่ยวกับการต้อนรับสะใภ้คนใหม่ต่างหากเล่าแต่เธอจะมาพูดเรื่องเงินทำไมกันเนี่ย คิดแต่เรื่องผลประโยชน์อยู่ได้ เออ เออเออเออนี่อนุรักษ์ จำเพื่อนพ่อที่ชื่อปุโรชอแตมได้ไหม
ครับ
พ่อใช้ลูกแต่งงานกับลูกสาวของเขาชื่อศรีติ พ่อไปเจอเธอมาแล้วเธอนิสัยดีมากเลยล่ะ
หมายถึงสีติเพื่อสมัยเรียนของผมอย่างนั้นเหรอครับ
โอ้ใช่เลยลูก ตอนนี้เธอกำลังเรียนกฎหมายอยู่แล้วนี่ก็เป็นเทอมสุดท้ายแล้ว
นี่แม่จะมาสอนกฎหมายเราหรือยังไงตอนแต่งเข้าบ้านมานะ
แม่
ถามหน่อยแล้วมันทำไมเหรอ มันผิดตรงไหนกันเหรอฮะ แล้วเจ้าสาวที่คุณเลือกให้อนุรักษ์น่ะถือปืนเดินทั่วเมืองน่ะนะ
ฉันไม่รู้ล่ะ แต่ว่ารากินีเนี่ยคือสะใภ้คนเดียวของฉันเท่านั้น ถ้าจะพูดอะไรก็พูดมาเลย
แม่ ผมขอสารภาพนะครับ ผมยังไม่พร้อมจะแต่งงาน ถ้าใจผมแต่งงานผมขอคนที่มาจากครอบครัวที่ดี ไม่ใช่พวกโจรอันธพาลสะใภ้ที่ดีแล้วก็
แม่รู้ใจลูกดี อีกไม่นานทุกคนจะรู้ว่าฉันจะทำยังไงต่อไป
แม่
รากินี
ไงคะแม่
เริ่มทำตามหน้าที่ตัวเองได้แล้วนะ จะทำตัวแบบนี้อีกนานไม่ได้รู้ไหม
อะไรกันคะแม่
พ่อลูกหาคู่ให้ลูกแล้วนะ ลูกจะต้องออกเรือนแล้วจ้ะ
หนูเนี่ยนะ
ใช่แล้วลูก ลูกต้องแต่งงาน
พ่อคะ พ่อเลิกหาแฟนให้หนูได้แล้วนะคะเนี่ย ฟังนะคะ พ่อน่ะเสียเวลาหาเจ้าบ่าวให้หนูเปล่าๆน่ะ ทันทีที่เขาเจอหนูหนูมั่นใจว่าเขาเนี่ยก็จะไม่กล้าแต่งงานกับหนูหรอกนะคะ
<laughs> รากินีก็ไอ้พวกนั้นมันไม่เหมาะกับลูกอยู่แล้วแต่คนที่พ่อเจอ คนนี้เหมาะกับลูกมากเลยล่ะ
เหรอคะ แล้วเขาดีตรงไหนกันล่ะ
อะไรกันเขาดีที่สุดในเมืองเลยนะ เขาไม่ได้มาจากที่นี่เขามาจากเมืองนอก
เมืองนอกเลยเหรอ
เขาชื่ออนุรักษ์จบมาจากลอนดอนเลยนะ ลูกกับเขาเนี่ยจะเหมาะสมกันมากเลยล่ะ
งั้นเขาก็พูดภาษาฝรั่งได้สิคะ
ใช่แล้ว พูดคล่องมากด้วย
นี่วิครานแล้วเขาจะมาเจอรากินีตอนไหน
นี่ฟังนะเราไม่ต้องไปกลัว รากินีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นะ ไม่มีใครมาหาเธอเอง งานนี้เกิดขึ้นแน่คอยดู
แม่ครับ ที่ลอนดอนพ่อแม่ไม่จับลูกคลุมถุงชนนะครับ พวกเขารักกันแล้วก็เลือกคู่กันเองเจอคนรักเอง ไม่เหมือนที่นี่ พวกเขามีอิสระครับ ผมเองก็อยากแต่งงาน กับคนที่แม่หาให้ผม ผมรู้ ว่าแม่อยากให้ผมแต่งงานอย่างยิ่งใหญ่แต่เชื่อผมนะ ผมเน่ะ ยังไม่มีแฟนหรืออะไร แต่ผมอยากให้ภรรยาผมเป็นคนที่เคารพแม่ดูแลครอบครัวเราได้อย่างดี และเธอคนนั้นต้องรู้จักกาลเทศะต้องเคารพผู้ใหญ่ แม่อยากให้ผมแต่งกับคนที่ไม่ชอบเหรอ แล้วผมจะมีความสุขได้ยังไงล่ะ ฉันมั่นใจว่าศรีติต้องชอบอนุรักษ์แน่ ทันทีที่เธอเห็นรูปเขา
อ๋อสวัสดีครับแม่
ขอให้โชคดีโชคดี
ของไหว้ครับ แม่ครับ
อ๋อ
ซูเมอร์ลูกชายของปูโรน่ะจะมาบ้านเราเอาของขวัญมาให้นะครับแม่
นี่เป็นข่าวดีมากเลยขอบคุณพระเจ้าอนุรักษ์จะได้แต่งงานกับศรีติ
ใช่แม่ผมจะดีใจมากถ้าทุกอย่างมาลงเอยแบบนั้นมันต้องดีมากเลยล่ะครับ
อย่าเป็นห่วงไปเลยนะวิชวานอย่าห่วง
ลูกทนายกำลังจะมาที่นี่ ปารักเองก็จะมาวันนี้ด้วย แล้วถ้าหากว่าพวกนั้นมาเจอกันล่ะก็ เราจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
อายุก่อนสีติจอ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 ตรงนี้ดีดี
พ่อคะ เรามาที่ร้านขนมหวานทำไมกันคะ
ก็ซื้อขนมไงล่ะ
ขนมเหรอ ทำไมล่ะคะพ่อ
<laughs> เราต้องส่งของไปให้ครอบครัวเจ้าบ่าวไงไปเรียกขนมกันเถอะไป
พ่อคะ พ่อขอกระเป๋าเงินหน่อย
มีอะไรเหรอ
เอามาเถอะค่ะพ่อ
มีอะไรเกิด แต่ว่า
นี่จ้ะ ขอบคุณนะ บายจ้ะ
นี่ลูก นี่ ซื้อมาทำไม
พ่อคะ พ่อจะส่งขนมไปให้พวกเขาก็ได้ค่ะ แต่ก็ส่งพระแม่สรัสวดีให้พวกเขาด้วยนะ ดูว่าแบบนี้ดีกว่า
แน่นอนพ่อจะส่งให้แน่ แล้วก็ จะส่งขนมให้เยอะๆเลย <laughs> มาเถอะ
ไปค่ะ
ไป
นี่จัดการมาให้แรงๆเลย เย้ <laughs> นี่มีอะไรกันน่ะ พ่อด่าเธอมาอีกเหรอ
ถ้าแค่นั้นก็ดีสิ แต่เขาใจฉัน เอาของแต่งงานไปให้บ้านวิชวานสิงห์ ฉันก็เลยเศร้าไงเล่า
เศร้าเหรอ แล้วน่าจะเศร้าทำไมกันล่ะ ตัวฉันเองก็อยากจะได้คนอย่างอนุรักษ์เนี่ยมาเป็นสามีของฉันอยู่แล้ว ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ
เธอไม่มีปัญหา แต่ว่าฉันมีนี่นะ พรุ่งนี้ ตอนเธอแต่งงานกับเขา เธอจะไปจากบ้านฉัน อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ให้ตายเถอะ แค่นี้เองหรือไงกัน ปารัก ฉันคิดนะว่าฉันเนี่ย จะพาพี่ไปด้วยเลยล่ะ ถึงฉันจะแต่งงานแต่ว่าฉันเนี่ยจะกลับมาที่นี่ตลอดเวลาเลยคอยดูสิ อย่าให้บ้านอนุรักษ์ต้องรอสินะไป แล้วก็เอารูปเขามาด้วยนะ
ปาลัก
ครับพ่อ
ปาลัก
เอาของคนอื่นมาด้วยนะ
ครับ
เออ พ่อคะ ทำไมจะต้องเอารูปปั้นพระแม่ไปด้วยล่ะคะ
เพื่อเอาไปให้บ้านนั้นไง
แล้วคุณจะเอารูปปั้นไปให้พวกเขาเนี่ยนะคะ
แน่นอน พ่อบอกพวกเขาว่าลูกสาวพ่อ ก็เหมือนกับเทพธิดาองค์หนึ่ง พ่อก็เลยเอาของขวัญดีๆไปให้พวกเขา เอาของขวัญพวกนี้แล้วก็ไปที่นั่นเลย ไม่งั้นจะไปสายอีกรีบไปเอาของไปส่งให้ทันเวลา
ได้ครับพ่อ
แล้วก็ใส่กล่องให้ดีๆด้วยนะเข้าใจไหม
นายทำให้บ้านเราภูมิใจ ครอบครัวเราดีใจมากที่มีลูกเขยอย่างนายนะรู้ไหม
ซูเมอร์จ๊ะได้เจออนุรักษ์แล้วก็ได้คุยกับเขาแล้วเชิญเธอนั่งลงก่อนเถอะนะ
ได้เลยครับรับของขวัญมาด้วยเลยครับ
โอ้ตายไม่จำเป็นเลยเนี่ย
เอามาเลย พ่อส่งมาให้น่ะเขาบอกว่าเราต้องฉลองงานดีด้วยขนมนะครับ ผมเลยมาที่นี่ ที่เหลือพ่อจะคุยด้วยตัวเองครับโอเคที่เหลือ นายมีอะไรอยากจะให้คุยอีกเหรอบิชบาน เขาอยากจะคุยเรื่องการให้ อนุรักษ์แต่งงานกับศรีตินะ เราก็จะต้องคุยเรื่องการแต่งงานกันสิฮะเขาก็เลยส่งของขวัญมาให้ยังไงเล่า
นี่ฟังนะ เราดีใจมากที่เธอน่ะมาที่นี่แต่ว่าเราต้องใช้เวลาคิดเรื่องการแต่งงานก่อน อนุรักษ์เพิ่งกลับมาที่บ้านเรายังไม่ได้ใช้เวลากับเขาบ้างเลย แล้วเรื่องนี้จะรีบไปไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าถูกต้องแล้วครับ ใช่เลยนี่เป็นเรื่องของการแต่งงานเราจะรีบร้อนไม่ได้ นี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ ผมหมายถึง เราได้เสนอซีติให้พวกคุณแล้วใช้เวลาตามสบายเลยนะครับ
อันนี้เด็บยาไปบอกป้านะให้หาอะไรให้ซูเมอร์เขากินหน่อย
ได้ค่ะ
เอาไปเลยรีบมานะ
เราเสิร์ฟชาให้แล้วหวังว่าจะรีบกลับบ้านก่อนปารักจะมานะ
เราไม่อยากจะกินอะไรหรอกครับขอพรจากพวกคุณก็พอแล้วครับ ไปบ้านเราด้วยนะครับเราจะได้ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับ โอเค เราไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน เอาย่าครับ ขอพรหน่อยครับ
โชคดีจะโชคดี
โชคดีนะ เอ๊ะนี่วิษณุระวังหน่อยลูกโอ้โห ไม่โตสักทีลูกเราดิ
พ่อครับในนี้มีลัดดูไหม
อ๋อมีสิลูกกล่องพวกนี้มีแต่ลัดดูเอากินให้หมดเลยนะกินให้หนำใจไปเลยนะเอาไปแจกทุกคนด้วยก็ได้นะลูกนะ
ผมแจกคนเดียวไม่ได้หรอกครับให้พี่อนุรักษ์ไปช่วยผมด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ <laughs> ได้แน่นอนพี่กับพ่อจะไปด้วยกันแล้วกันนะ
งั้นผมขอกินก่อนนะ
โอ้ได้เลยได้
ไปแบ่งพี่อนุรักษ์ด้วยดีกว่า
ไม่ฉันรู้ว่านายชอบรัดดูมากกินไปเลยกินเลย
อนุรักษ์กลับมาบ้านทั้งทีลูกก็ออกไปเถอะนะไปแจกขนมให้ชาวบ้านได้เห็นหน้าค่าตาหน่อยนะเข้าใจไหม เราจะแจกขนมกันนะอนุรักษ์เอากล่องไปด้วยเอาไป
ผมไปก่อนนะรีบตามมาล่ะ
โอเค
ระวังนะระวังระวังอ่ะเดี๋ยวตามมานะ
ฉันต้องไปทำพิธีก่อน
พระเจ้าเข้าข้างเรา วิจวานไปแล้ว เราจะต้องจัดการกับปารักก่อนที่เขาจะมานะสิ
ขนมฟรี อยากกินนะ ดีใจจัง อร่อย
ให้ได้ของฟรีกินอีกแล้ว
แบ่งกันนะ
อ้าวอยู่นี่เองสีติมาทำอะไรตรงนี้น่ะแม่ตามหาลูกตั้งนานเลยนะรู้ไหม
แม่คะหนูอ่านหนังสืออยู่นะคะ
นี่เรื่องนี้เนี่ยช่างมันก่อนคือว่าแม่ถามเรื่องหนึ่งหน่อยได้ไหม ลูกส่งพระแม่ไปบ้านของอนุรักษ์แล้วใช่ไหมลูก ลูกสาวกับสะใภ้ก็เหมือนทายาทของพระแม่ลักษมี
แม่คะมันไม่สำคัญหรอกนะคะ พระแม่สรัสวดีน่ะเป็นพระแม่แห่งความรู้ความรู้น่ะ คือกุญแจสู่ความสุขแม่เข้าใจที่หนูพูดใช่ไหมคะ
บริบาลเดี๋ยวนี้สิพวกนั้นส่งพระแม่สรัสวดีมาเพื่อสร้างสายสัมพันธ์กับพวกเรานะถ้าฉันมัวฟังวิจวานต้องแย่แน่เลย ฉันคงจะต้องจัดการกับพวกมันสักที
ฉันเห็นแล้วเวลาตีพวกนั้นนั่นโง่ ว่าแต่ใครกันส่งพระแม่สรัสวดีมาให้บ้านอื่น แบบนี้ถือว่าส่งมาข่มขู่เราจะชัดเลยนะเนี่ยนะพวกนั้นทำแบบนี้ บอกเลยว่าอีกไม่นาน พวกนั้นมันทำเป็นรู้มาก มันรู้มากในบ้านเราแน่ๆแบบนี้ที่มันทำมันไม่ดีแน่ๆเลย
ถ้าไอ้ทนายนั่นอยากส่งของมา ทำไมมันไม่ส่งพระแม่ลักษมีมาล่ะ
รากินี รากินีจ๊ะ
อะไรคะแม่
เดี๋ยวก่อนสิลูก กำลังจะไปไหนเนี่ยฮะ
ก็มีเรื่องที่หนูจะต้องไปจัดการหนูจะต้องจัดการก่อนเรื่องนี้มันสำคัญมากด้วย
ให้คนอื่นเขาจัดการเถิดนะส่วนลูกนะ จะต้องเตรียมตัวทำพิธีนะ
หมายความว่ายังไงคะ
นั่งก่อน เดี๋ยวแม่จะอธิบายให้ฟังนะ
แม่คะ
มานี่เธอ
แม่คะหนูสายแล้วนะคะ
นั่งก่อนนั่งก่อนเชื่อแม่นะเอาไป
แม่คะนี่มันอะไรกันอะ มีอะไรคะ
เราส่งของขวัญไปบ้านนั้นแล้วนะ อีกไม่กี่วันลูกก็จะแต่งงานแล้ว ลูกน่ะจะได้เป็นสะใภ้แล้วนะ พวกนั้นต้องการให้ลูกเป็นคนที่ดี ลูกจะต้องเริ่มเอาใจใส่ได้แล้ว ว่าอนุรักษ์ชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรบ้างนะ ลูกควรจะเริ่มเตรียมตัวซะนะ
แม่คะ แทนที่จะเป็นแบบนั้นให้อนุรักษ์เนี่ยเปลี่ยนตัวเองเพื่อหนูสิคะ แม่ก็รู้จักหนูดี หนูเองก็คิดว่า ทำไมหนูจะต้องย้ายไปบ้านนั้นก็ให้อนุรักษ์เนี่ยเขามาบ้านของเราสิคะ ให้เขาย้ายเข้ามาอยู่บ้านกับเราเรื่องมันก็จบไปแล้ว
ไม่ได้ อนุรักษ์จะมาอยู่กับเราทำไมกันล่ะ ลูกต้องย้ายไปอยู่กับเขา
ทำไมกันล่ะคะพ่อ บ้านนี้ก็บ้านหนูนะคะ
ก็ใช่สิ ไหนบอกมาหน่อย ถ้าพ่อตาพ่อหรือว่าคุณตาของลูก บอกให้พ่อไปอยู่บ้านเขา ลูกคิดว่าพ่อจะได้มาสร้างชื่อที่นี่เหรอ ไม่สินะ ลูกต้องไปอยู่ที่นั่นตามธรรมเนียม
ไม่เอาค่ะพ่อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ แม่น่ะทำให้หนูงงเลย
ลูกต้องไปไหนล่ะ รีบไปสิอย่าสายนะ
โอ้นั่นไงหนูสายแล้วหนูไปก่อนนะคะ
อืม